จากกุลุยสันครับพี่น้องครับสำหรับตัวนี้นะผม มันหกเดือนถอนเราพี่น้องระบบลดต้นทุนนะครับผมหกเดือน นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปรายละเอียดกันเดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาหัวมาให้เบิ้งเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์หาศูนย์นะครับผมอายุหกเดือนกับอีกหกมื้อมื้อนี้วันที่สิบหกปลูกวันที่สิบพฤษภานะครับผมสิบหกมื้อนี้สิบหกพฤศจิกาหกเดือน อีกหกมื้อ เดี๋ยวพาเบิ้งหัวเนี่ย สามที่ต้นนี้มื้อนี้ผมจะมาถอนแล้ว จัดต้นแล้วเพื่อพี่น้องเบิ้งผมตัดต้นเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมจงไว้ว่าจะถอนอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ้ง มีต้นพร้อมนั่นสินะเนาะอันนี้เป็นต้น เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาลกเบิ้ง ว่ามันจะเป็นในหกเดือนพี่น้อง ระบบลดต้นทุนเลยนะครับ
เดี๋ยวหักซะเนาะ โอ้ โอ้โห
คลิปนี้
โอ้ ไม่
หกเดือนพี่น้อง มันหกเดือนพี่น้อง พี่น้องเบิ้ง
ยกขึ้นเด้อ
โอ้ คัก ฝนตกไปแล้วพี่น้อง อ๋อผมเอาให้พี่น้องได้เบิ้งนี่ เบิ้งอีกตัวนึง อ๋อ พี่น้อง หกเดือนครับ โอ้นี่ไปเบิ้ง
โอ้
พี่น้อง
ยกขึ้นเด้อยกขึ้นกัน
พี่น้องเบิ้ง โอ้ สุดยอด หกเดือนระบบลดต้นทุน ชม ฮึบ โอ้ยระบบหัวสุดยอด เอา พี่น้องเบิ้ง ลดต้นทุนนะครับ นี่ละระบบลดต้นทุนที่ให้ทางใบอย่างเดียวบ่มีทางปุ๋ยเม็ดนะครับผม ก็โอเค คลิปนี้คือเอามาให้เบิ้งหัวตอนถอน เดี๋ยวเรื่องของรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวไปเบิ้งอีกคนละคลิปครับพี่น้องนะครับผม คลิปนี้ก็มาเบิ้งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวค่อยเบิ้งตอนถอนเดี๋ยวผมยิ้วจกแล้วก็ยีท้ายให้เบิ้งอีกคลิปนึง ครับผมก็เป็นประโยชน์กับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเมื่อก็ ไว้เป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปนะครับมีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับพี่น้อง จะคลิปนี้จากกุลุยสันครับสวัสดีครับผม